อันงั้นเล่นเล่นดีกว่าครับ
อ่าเล่นก็เล่นเลยก็ได้ครับมา
มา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 
เปิดไม่ใหญ่สัตว์เปิดไม่ใหญ่เหี้ย ไอเด็กเหี้ยยี่กระจอกไอ้คุยเป็นสี่บ้านสัตว์ไอเด็กเหี้ย
ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากาก
กูมาถึงเขาก็ตีกันเลย
ใส่หน้ากากด้วย
ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิเฮ้ยมึงชูเพื่อนดิชูชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยเฮ้ยมึงวิ่งผ่านเพื่อนทำไม
เอาเรื่องใครกับใครกูดูไม่ออกเลยอะ <laughs> เทากับเทาเทาชนะ แต่เทาไหนไม่รู้ เออ มันหวาน
มึงจะเล่นมึงมั่นใจคุยอะไรไอ้สัตว์กูตื่นแล้วไอ้สัตว์กูตื่นแล้วไอ้สัตว์กูตื่นแล้ว สัตว์ตื่นพี่สัตว์ตื่นแล้ว
ไปดูกูไปดู กูตัวเสือก ตัวเสือกระดับร้อย
ตายโอ้กระจอกเกิน
ตัวเสือกแบบใกล้ชิด
ไม่ไหวหรอกมึงจะเล่นมึงไม่ไหวหรอก
มั่นใจ
พี่มันโดดมาข้างหลังมันโดดมาข้างหลังมันโดดมาข้างหลัง
เอาว่า
กักกันเยอะกักกันเยอะกักกันเยอะ
โอ้โหหัวเหลืองโดน ตรงกลางไหวไหมตรงกลาง อึบอึบ หัวแข็งอยู่นะหัวแข็งอยู่นะอือ แข็งจังอ่ะ อ้าวเฮ้ยเอาเรื่องจ้ะ ดูดูจับตาหัวเหลืองไปไหนแล้ววะ เอาไปชุบเพื่อนโอเค ตรงนู้น เออ เฮ้ย ยามันเก็บหมดวงเลยเว้ย มันไม่คุยกันเลยเหรอวะ <laughs> ไม่แบบยืดเยื้อมันถึงมาถึงมันบอกว่าเอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ย มันก็ตีกันเลย
ฮัลโหลพี่มันไปชุบเพื่อนนะ
น้องอย่าเดินเกะกะน้องอย่าเดินเกะกะ
มาหลอกไปชุบเพื่อนนะ
ไทยมุงอ่ะไทยมุงเลเวลสูง โอเค บอกอย่าเดินเกะกะ เราใกล้ชิด ใกล้ชิด
พี่ติวบาเปิดไม่มีเสีย พี่ติวบาเปิดไม่มีเสียไอ้สัตว์พี่ติวบาเปิดไม่มีเสีย
เยสซันต้ามันเอาเรื่องว่ะ เริ่มละเริ่มรีละ เออแม่ง เริ่มกลืนเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มนัวกันใหม่
ด่าใครวะด่าเราเหรอ กูเวก้าเหรอ
พี่สาวยืมรถดูดูมวยหน่อยนะ
เก็บอาวุธครับฮัลโหลฮัลโหล เก็บอาวุธครับ
ครับเก็บอาวุธนะครับเก็บอาวุธนะครับพี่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 ครับอย่าตีกันนะครับ
เก็บอาวุธด้วยครับพี่
เก็บอาวุธ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียได้ครับพี่เก็บอาวุธด้วยนะครับ
เก็บอาวุธด้วยครับพี่
ไม่ควายโง่
คุณก็เยอะแต่ไม่ได้ควย
เอาละตำรวจสลายชุมนุม ตำรวจยิง ตำรวจยิง
เดี๋ยวด้วยครับ
เอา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 ตำรวจยิง
เก็บอาวุธด้วยนะครับ
เอาจะพี่นะครับ
ตำรวจยิงตำรวจยิง ไปไหนกันแล้วโอ้ มวยจบแล้วเหรอจบไวเออ ยังยังยังไปแอบตีกันนอกวง
เป็นคุยอะไรเหี้ยแต่เป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรเด็กเหี้ยเป็นคุยอะไรเหี้ยกระจอกทำเหี้ยอะไรได้ฮะเหี้ยควายทำคุยได้เหี้ยเสี่ยวทำคุยได้ฮะเด็กเหี้ยเป็นคุยอะไร
เอาไว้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 
ไอ้เหี้ยเป็นคุยอ่ะ
ยิงต่อหน้าตำรวจก็เขาตีต่อหน้าตำรวจ
เอาแม่ง
ไม่ไม่ไม่หยุดตี
จับเลย
หยุดตี
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยมันคุยอะไร
เออหยุดตีก่อนนะคะหยุด
ตีครับหยุดตีครับ
ไปแล้ว
อยู่นะคะหยุดตีก่อนนะคะ
มันเอาเรื่องกันจริงว่ะ เดือดจริงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยดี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 
ตำรวจไม่ยิงอ่ะโอ้ จริงๆตำรวจต้องยิงแล้วนะโป้งโป้งโป้งสลายชุมนุมมาก
วงน้ำเด้อ
ครับเฮีย
ได้ค่ะค่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเขาอาจจะไปแทงกันตรงนู้น อุ้ยเขาตาม ชนเหรอผมไม่ชนคนเลยว่ะ แม่งเอาสูตร อ่าเราไทยมุงเกินร้อย อ๋อเขามาตีกันตรงนี้โถ ระดับไทยมุงเขาย้ายจุดตีไว้ กูมาต่อ เอาไว้โอ้ยกูโทษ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  เดี๋ยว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 กูโดนไทยมุงโดน เฮ้ยเขามาซุกหัว แทงแทง
แจ๊ดอีสัตว์อีก
ไทยมุงระดับใกล้ชิด อุ้ยกูโดนสตันอะไรไม่รู้
มันจะโชว์พาวที่อะไรไว้สัตว์อ่ะ
อ๋อหัวกูจะแตกกูก็ว่าอะไรมันสั่นๆ
จับเลยจับเลยคนที่ยิงแล้วจับเลย
ไม่เกี่ยวผมไทยมุงไทยมุงเลเวลร้อย
จับเลยจับเลย ไม่เกี่ยวออกด้วยครับไม่เกี่ยวออกด้วย
ไปออก
ตีกันผมผมก็ผมผมเตือนแล้วนะ
ตีครับผมก็เขายิงผมผมจะออกยังไงล่ะ
มันมันออกไม่ได้อยู่แล้วผมกลางเคอร์ฟิวแล้วคุณยังใส่กันอยู่เลย
อะไรคุณกลางคุณเพิ่งกลางเอง
มันไม่ได้เพิ่งกลางครับ
อะไรครับคุณเพิ่งกลางครับคุณกลางสี่แยกก่อนไม่ใช่เหรอครับฮัลโหล
อ่าก็ผมกลางสี่แยกแล้วผมก็มากลางตรงนี้
อ้าวมันกลางมันก็ต้องให้เวลาป่ะครับกลางปุ๊บต้องออกปั๊บเลยเหรอโอ้ยใช่ปะเนี่ยโอ้
มาทำคดีเลย
จับจับใช่เรื่อง อยู่หรอไม่มีตังค์หรอครับ
พี่ชายไม่ใช่ออกจากพื้นที่นะพี่ชาย
อะไรนะครับ
อะไรนะครับพี่
ออกจากพื้นที่นะพี่ชาย
โอเคได้ครับได้ได้
ในที่
ไทยมุงเลเวลร้อยไปออกจากพื้นที่ก็ได้วะ แต่สิบห้าวิก็มันก็ต้องเล่น Air Dorp